ผมจะสู้เพื่อแม่ครับ
คนตัวเล็กๆแต่ใจมันยิ่งใหญ่เด็กตัวแค่ไหนอย่ามองเพียงสายตาตัวเท่ากระเป๋าแต่ใจเราเท่าฟ้าหมื่นพันปัญหาฝ่าไปไม่มีวันเกรงเดินเจอภูเขาอย่ามองมันว่าใหญ่ยากเย็นแค่ไหนอย่ามองเพียงสายตามันก็แค่ภูเขาแต่ใจเราเท่าฟ้าแหกคลุมปัญหาแก้ไปสู้ไปไม่กลัว สู้ให้แก่ความรักที่มีให้เรา แม่จะคอยยืนดูเราสู้ไม่ถอย
มาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีครับ
มาด้วยครับสวัสดีครับ
เอาละครับได้เวลา
สู้เพื่อแม่
เราก็อยู่กับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนให้เด็กๆได้มีกำลังใจในทำทำในสิ่งที่ดีเพื่อคุณแม่นะครับที่นอนซาตินน้ำยาปรับผ้านุ่มสมาร์ทพัดลมมิล่าเครื่องคอมพิวเตอร์เอเซอร์น้ำมันพืชโอลีนไอศครีมวอลเพเดนป๊อปครับ
ครับ และผู้ใหญ่ใจดีคนที่อยู่กับเรามาตลอดนะครับขนมทอดกรอบตราไก่ย่างครับพร้อมน้ำจิ้มในซองอร่อยยั่วปาก
วันนี้นะครับเป็นพี่น้องชาวเหนือของเฮา
โอ้จากสำเนียงรู้เลยว่าเหนือ
บ้านของเปิ้ลอยู่ที่เชียงใหม่นะเจ้าอ่า
โอ้ มาทางเหนือ
อยู่โรงเรียนอนุบาลโชติวิทย์นะครับอยู่อนุบาลสองนะครับอายุสี่ขวบนะครับชื่อว่าน้อง
ครับ อืม
Ree Neen นะครับเด็กหญิงนีระนาราภาเจริญครับ
เชิญครับ
สวัสดีเจ้าน้องชื่อน้องนีเจ้าวันนี้น้องจะมาออกรายการสู้เพื่อแม่เจ้า
เชียงใหม่มีอะไรดีบ้างคะเล่าให้ลุงทงฟังดิ
เชียงใหม่
มันมีอะไรอย่างบ้างครับ
เชียงใหม่ถ้าเกิดลุงคงไปเชียงใหม่หนูจะพาไปดูหนูจะพาไปสวนสัตว์
โอ้โหพาไปสวน
หนึ่งจะพาไปสวนสัตว์
พาไปสวน
สัตว์เลย
ไปเชียงใหม่ไป
สัตว์พาไปดูหมา
ไปดูหมา
ไปดูหมาแพนดี้หมีแพนด้า
โอ้โห
ไปดูหมาแพนดี้หมีแพนด้าเอาหนึ่งสองสาม
หมีแพนด้า เฮ้
โอ้ยตลกแต่เจ้า หมาแพนดี้หมีแพนด้า
มี เรามีหมานะจุ
หมานะจุ
หมูนะจ๊ะ
เออเฮียอย่างเฮียอย่าง
พระอะไรมีสี่ขา
พระสองคน
ไม่ใช่
ยอมยอมอ่ะ
ยอมพานาแจแพนาจา
พระไอ้อย่างมีสี่ขาอาเจ้า
พระอะไรจ๊ะ
พระนะแจ๊ะแพะนะจ๊ะ
อายอาย
มีไหมมีอีกข้อที่สุดท้ายก็ได้แล้วเราเลิกเลย
อ่ะสุดท้ายสุดท้าย
เอ็มรถอะไรมีสี่ขา
มันเป็นล้อไหมลูก
ใช่ค่ะ ล้ออะไรมีสี่ขา
อ้าว
อะไรมีสี่
อ้าวไปถาม
เอ๊ะ
ล้อ
งงเลยที
รถอะไรมีสี่ขาเพราะเราบอกว่าล้ออะไรมีสี่ขาล้อรถยนต์
สี่ล้อ ผิด
ถูกต้องครับอังพิษอ่ะ
รถรถรถม้า
ผิด
ยอม
อ่าก็ รถมอเตอร์ไซค์สองคัน หรือถามหมายถึงรถยางรถของมอเตอร์ไซค์ไงคะก็ต้องมอเตอร์ไซค์สองคัน
ไม่ได้
ขโมยซะดี
ไอ้แหว
ขโมยซะดีไหมเนี่ย เออ แล้วนี่อะไรคะเนี่ย
เต้นอะไรนะ
บัลเล่
บัลเล่โอ้
อ่าอัพละมือหน่อย
เอาเริ่มต้นไงคะเริ่มต้นก่อน
โอ้บัลเล่บัลเล่
เริ่มต้นกันอย่างนี้หมุนก่อน
อ๋อต้องหัดอย่างนี้ก่อนเหรอคะเขาเรียกอะไรเขาเรียกท่าอะไรคะ
อ๋อหันหมุนหัน
เขาเรียกว่าท่าหมุน
ท่าหมุนโอ้โห
ท่าหมุนค่ะ อ๋อก็กลับมาที่เก่าลุงพันธุ์
ก็แค่นี้ค่ะ
ไม่ลุงพันธุ์ลุงลุงพันธุ์ต้องโฟกัสโฟกัสไปที่หนึ่งมองไปที่หนึ่งแล้วก็พอหมุนปุ๊บก็หันกลับมามองที่เก่ามันจะไม่เวียนหัว
จริงป่ะ
จริง
เออไม่เวียนหัวเลยแต่ว่าเซนนิดๆมา
เห็นไหมเห็นไหม ไม่เวียนหัวเอาลองดูหนึ่งสองสาม
ปั๊บ
ปั๊บ
โอ้เก่งเก่งนะเนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้
ไปเนี่ย
ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้มัน
ไหวป่ะ
แกล้งเมื่อกี้แกล้งใช่ไหม
จะล้มไหวไหม
แค่แค่
ปกติทำได้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราจะเข้าสู่เกมสู้เพื่อแม่แล้วนะครับจะมีมังกรทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับให้เลือกออกมาสองตัว
ครับ
อ่าสองตัวนี้นะถ้าสู้แบบไม่เปลี่ยนเลยสู้แล้วชนะลุงพันธุ์มีรางวัลพิเศษจากใครครับ
จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มสมาร์ทฉลาดนุ่มหอมนานจะมอบทุนการศึกษาให้ สามพัน บาทครับ
นะครับถ้ายากก็สามารถเปลี่ยนได้หนึ่งครั้งนะครับของขวัญที่อยากให้คุณแม่วันนี้คืออะไรคะของขวัญ
หนึ่งครั้งครับ
กล้องดิจิตอลค่ะ
เอาละครับกล้องดิจิตอลนะครับก็ขอให้ได้เอาใจช่วยครับมังกรสีตัวมาเลยสีแดงสีม่วงสีเหลืองสีเขียว
อ่า ครับ สีอะไรดี
ม่วง
อ่าสีม่วงเอานั่งประจำที่เลยเอาแล้วมังกรสีม่วงจะออกมาแล้วเกมอะไรครับ
สีม่วงนั่งเลยครับมาแล้วมาแล้วมังกรมาแล้ว อู้อู้
วิธีการดูแลฟันลุงธงจะถามว่าหกข้อต่อไปนี้ นะครับควรทำหรือไม่ควรทำในการดูแลรักษาฟัน
อือฮึ
มีตัวอย่างมีตัวอย่าง
เราควร เคี้ยวข้าวเสียงดังๆควรหรือไม่ควร
คำถามก็จะเป็นประมาณอย่างนี้
เกี่ยวกับเรื่องของฟัน
จะสู้หรือจะเปลี่ยนครับ
สู้ไม่สู้ครับ
สู้หรือเปลี่ยน โอ้เปลี่ยนนะครับอ้าว
ผู้ใหญ่ใจดีอย่างน้ำยาปรับผ้านุ่มสมาร์ทฉลาดนุ่มหอมนานก็ยังไม่ได้มอบทุนการศึกษา สามพัน บาทให้นะครับเก็บเอาไว้ก่อนครับ
โอ้โห เสียดายนะครับมังกรสีแดงสีเหลืองสีเขียวตัวไหนดี
อะไรดี
อ่ามังกรพุงป่องจอมตะกะเลยครับตัวนี้เกมอะไรเอ่ย อักษรย่อ
โอ้โห
โอ้โหเอาละครับเปลี่ยนไม่ได้แล้วด้วยนี่คือเกมที่สองของสู้เพื่อแม่ครับ
โอ้โห
เอาละครับต้องหาอักษรย่อนะครับ
ครับผม
มีด้วยกันทั้งหมดกี่ข้อครับลุงพันธ์ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกข้อด้วยกันนะครับ
หกข้อครับ
โอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรง ที่นอนซาตินได้รับการรับรองจากสถาบันแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาออกแบบเพื่อสรีระคนไทยโดยเฉพาะ
โอ้
โอ้ เอาละครับท่านผู้ชมครับได้เวลาของขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างพร้อมน้ำจิ้มในซอง
ย อร่อยยั่วปาก
หอมยั่วใจนะครับท่านผู้ชมที่ชมสู้แม่อยู่นะครับอย่าลืมนะครับเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนติดลงบนซองเปล่าของขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างทุกขนาดทุกรสชาตินะครับพร้อมทั้งเขียนความประทับใจที่มีต่อคุณแม่มาด้วยนะครับผม
ครับ ส่งมาที่ตู้ปนสองสะพานใหม่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสองหนึ่งนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับจับชิ้นส่วนขึ้นมารับทองคำมูลค่า ห้าพันบาท
ห้าพันบาทอ้าววันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีมาเลยครับมาเลย
มาครับ ปุ๊บโอ้โห
โอ้โห โยนขึ้นนี่หนาเลยนะลุงพันธุ์
ปุ๊บเข้าไปเนี่ย
น่ล้วงนี่เลยนะครับความประทับใจที่มีต่อคุณแม่นะครับ
เรียกว่าใจกลางเลยนะ ครับ
คุณแม่เป็นผู้ที่กำเนิดเรามาเลี้ยงดูดิฉันมาตั้งแต่ดิฉันยังเป็นเด็กเอาละครับผู้โชคดีครับมาจากจังหวัดตรังนะครับเด็กหญิงณัฐวดีสุขสงครับอ้าวรับไปครับทองคำมูลค่า
เออ ห้าพันบาท
มาฟังร้านค้าบ้างนะครับอย่าลืมนะครับเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนติดลงบนคูปองนะครับพอถึงวันศุกร์จับชิ้นส่วนขึ้นมาโอกาสรับทอง ห้าพัน บาทก็รอท่านอยู่นะครับวันนี้ไม่ใช่วันศุกร์ลุงพันธุ์
เอ้าไม่ใช่เหรอครับ
อ้าวเลยไม่ได้จับนะครับอ้าว
โอ้โหเสียดาย
เดี๋ยววันศุกร์เจอกันนะครับผมขนมทอดกรอบตราไก่ย่างพร้อมน้ำจิ้มในซอง
อร่อยยั่วปาก
หอมยั่วใจ
อืม
ขนมทอดกรอบตราไก่ย่าง พร้อมน้ำจิ้มในซอง อร่อยยั่วปากหอมยั่วใจ
คุณแม่เป็นไงบ้างครับเรื่องการอ่านครับ
ก็พอได้อะค่ะ
พอได้นะครับเอาละครับ
ค่ะ
เริ่มนะครับ รายการสู้เพื่อแม่ออกอากาศเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ตรงเนี้ยควรจะเป็นตัวกอไก่พอพานหรือว่านอหนู
อ่า
ถ้ามั่นใจก็แปะเลยนะครับนี
อ่า
่ หนูเคยเห็นเวลาที่เขาเขียนอย่างนี้ไหมครับเคยเห็นไหม ที่ไหนครับที่ไหน
สวนสาธารณะค่ะ
ที่สวนสาธารณะ
โอ้ อ่ะ
เคยเห็นที่สวนสาธารณะเขาเขียนไว้อย่างนี้
อืม
นะครับเอาละครับเฉลยครับนอหนูหรือไม่ครับนอ โอ้
จริงๆนอจุดเนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า
ย นาฬิกานะครับ
นาฬิกา บอกเวลานั่นเองนะครับ
อ่า นีระนารา ผ้าเจริญแต่ก่อนจะชื่อของหนูเนี่ยอักษรย่อตรงเนี้ย
คำนำหน้า
มันคืออะไรดอยอดอชอนอชอ โอ้โห
อ่า
ความหมายคือชื่อของเด็กผู้หญิงค่ะ
อ๋อย่อมาจากเด็กผู้หญิงนะครับเอาละครับมาดูครับดอยอหรือไม่
อ๋อ ครับ
โจ๊ะถูกต้องครับโอ้ อนุบาลโชติวิทย์อ่าควรจะคำหน้าก่อนอนุบาลอักษรย่อควรจะเป็นรองอหรือรอรอหรือว่ารอรอ
อืม
แปะเข้าไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
สองตัวนี้ไม่เคยเห็นที่ไหน
โอ้โหได้ยินแล้วใช่ไหมครับว่าสองตัวนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนเอาไปดูกันครับ
อือฮึ
รอรอหรือไม่ครับ
รอเปล่าครับ
ถูกต้องครับ
อ่าโอ้โห กรุณาส่งรายการสู้เพื่อแม่ตู้ปนสองสะพานใหม่
แล้วก็มีรหัสไปรษณีย์ก่อนหน้ารหัสไปรษณีย์เนี่ยควรจะเป็นอะไรครับอบตหรือกทม
หรือ
หรือตชด
เอา
อ่า
กทม
ชวบ
เออ
ทำไมถึงเลือกกทมล่ะครับ
กทม
ย่อมาจาก
ย่อมาจากไปรษณีย์
โอ้เหตุผลเออ
กทมนี่ไปรษณีย์เขาเป็นคนย่อนะ
เออ
ไม่มีหน่วยงานอื่นไหนมาย่อนะ
ให้เขาไม่ได้
ให้เขาไม่ได้
ตกลงเอากทม
ค่ะ
เพราะว่าไปรษณีย์ตั้งให้
นะครับนี่คือเหตุผลนะครับเอาละครับน่ารักดีครับ
โอเค เหตุผลชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลย
กทมหรือไม่ครับกทม
ถูกต้องครับ
อ่าลุงธงเฉลยให้ฟังนะครับ
ครับ
กทมนะครับก็ย่อมาจากกรุงเทพมหานครแต่ชื่อจริงๆของกรุงเทพยาวมาก
มหานคร ยาวมากครับ
อมรรัตนโกสินทร์มหินทราอะไรว่าโน่นเลยยาวเลยเอาละครับหนูเคยเห็นเครื่องนี้ไหมคะเคย
ครับผม
เคยค่ะ
เห็นไหมคะเขาเรียก
อ่า
ธนา
ว่าอะไรคะ
ธนาคารค่ะ
หน้าธนาคารใช่ไหมคะ
ค่ะ
อือฮึ
เขาเอาไว้ทำอะไรคะไว้ทำอะไรคะ
เขาเอาไว้ให้ทุกคนไว้กด
ตรงเนี้ยที่เขียนอยู่หน้าเครื่องเครื่องนี้ข้างบนเนี่ยจะเขียนว่า T O A
หรือ
หรือว่า F B I หรือว่า เอ ที เอ็ม นี่ทำไมถึงเลือก เอ ที เอ็ม คะ
มันเป็นชื่อของเขาอยู่แล้ว
อื
เป็นชื่อของเขาอยู่แล้วนะคะ
มชื่อเฉพาะ
มาดูครับ เอ ที เอ็ม หรือไม่ครับ เอ ที เอ็ม
โอ้โห้
โอ ย พลังพลัง
พลัง
เอ ที เอ็ม นี่นะครับย่อมาจาก Automatic อ่า Teller Machine นะครับอ่านี่เอ
ครับผม นี
ที เอ็ม
่
เอาละครับมาถึงอันสุดท้ายแหมข้อนี้ ตรงนี้นะครับควรจะเป็นตัวอะไรครับ ดับเบิลยู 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 และ dot หรือว่าจะเป็น
อืม
M M M และ dot หรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ และ dot
Acer Aspire เทคโนโลยี พี ซี และโน้ตบุ๊กเพื่อความบันเทิง สนับสนุนโดย Wall Paddle Pop ครั้งหนึ่งในชีวิตส่งไปรษณียบัตรถวายพระพรด้วยลายมือคุณเอง ขนมทอดกรอบตราไก่ย่าง พร้อมน้ำจิ้มในซอง อร่อยยั่วปากหอมยั่วใจ
หนูหนูเล่นยังคะลูกหนูเล่นคอมพิวเตอร์ยังคะ
เคยเล่นคอมพิวเตอร์ไหมครับ
เคยเล่นแล้ว
เคยเล่นเน็ตไหมครับ
เคยค่ะ
โอ้
แม้แต่จะมีมีในในโฆษณาก็เยอะนะ
ก็เยอะครับ
หรือติดต่อมาทาง World Wide Web อะไรอย่างนี้
มันก็อาจจะใช่นะครับแต่ว่า นะฮะ มันก็อาจจะใช่เขาบอกว่า
อ่า
บางทีถ้าเกิดเราเล่นเน็ต
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูดีๆดูดีๆต้องดูดีๆอาจจะใช่อาจจะใช่ คิดจังหวะติดมันป่าต๊อกเลยไม่ อะไรเลยเหรอ
มันอาจจะใช่ถ้าเกิดคนเล่นเนี่ยจะรู้จะรู้ว่าเออเป็นยังไงเออ
เออ เออ ทำไมทำไมหนูถึงเลือก ดับเบิลยู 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 สามตัวแล้วมีจุดนะครับ
มีความหมายไหมฮะ
เครื่องใช้
เพราะว่ามันเป็นเครื่องใช้คุ้นตาเห็นตัว
เพราะว่า
ดับเบิลยู ดับเบิลยู เนี่ยแล้วก็มีจุดเนี่ย
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ก็เลยจะเป็นความคุ้นเคยซะมากกว่านะครับ
ครับ
ถูกต้องครับโอ
โอ้โหนี่นะค้รับ
ค่ะ
W W W แล้วก็ dot ตรงตรงถูกต้องนะครับผม
เนี่ยก็มี Workpoint ด้วยเขาเรียก World Wide Web
ครับ
เกมแรกสู้เพื่อแม่น้องนีนผ่านครับ เอาหอมแก้มแม่หน่อย ต่อไปนี่โอ้โหตัวยากทั้งคู่เลย
แดงกับเหลือง
โอ้โหเอ้าตัวไหนดี
สีอะไรดี
มังกรสีเหลืองจอมเกเรเลยนะเนี่ยเกมอะไรครับ ต่อโดมิโนคือหนูหนูเคยเล่นป่ะคะ
เคยเลยค่ะเล่นทุกเล่นทุกวันก่อนนอน
เล่นทุกวันก่อนนอนเลยโอ้โหเอาแล้วแต่ก่อนแต่ก่อนลูกเล่นนี่เราเราเล่นกันเองในครอบครัวด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีพองมีเพิงอะไรไหมครับ
ไม่ใช่ไผ่ตอง
ไม่ใช่ไหมล่ะเอาละครับเกมที่สองซูเปอร์แม่ต่อตัวโดมิโนครับ เอาละครับนี่เป็นการต่อโดมิโนนะครับผม
ครับผม
เราจะมีตัวโดมิโนให้ตัวหนึ่งก่อนนะครับอ่าวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็รีบไปหานี่เลขอะไรครับ
เริ่มต้นนะครับ
เลขอะไรครับห้าใช่ไหมครับก็รีบหาห้ามาถ้าได้ห้าก็เอามาต่อนะครับ
อ่า เออโอ้โห
โอ้โหนี่เข้าใจนะเข้าใจเลยเนี่ยเสร็จแล้วก็ต่อนี่เลขเลยครับหกก็หาหกต่อยาวจนกระทั่งมาถึงตรงนี้นะครับให้เลยเข้ามาที่ตัวหนึ่งนะครับ
เออ นี่ครับ ต้องเลยเข้าไปในใน
อ่า
ซูเปอร์แม่นะครับ
เรามีเวลาให้สามนาทีนะ
โอ้โห
นีน
สามนาทีเยอะไหม
ไม่เยอะนั้นน้อยนะ
เอาละครับคุณแม่ครับเชิญครับนี่
อ่ะฟังคุณแม่ก่อน
ใจเย็นๆนะคะ
คุณแม่บอกว่าใจเย็นนะคะ
อ่า
เอาละครับมีเวลาสามนาทีเกมนี้เกมที่สองสู้เพื่อแม่นะครับโอ้โหต้องเอาใจช่วยนะครับลุงธงจะเริ่มต่อเอามือยกมือขึ้นก่อน
ครับ ยกมือครับยกมือขึ้นครับ
ยกมือขึ้นก่อนยกมือขึ้นก่อนนะครับสามนาทีพร้อมแล้วเริ่มครับไปเลยเร็วเร็วดูเลขดูเลขดูเลข
เริ่มครับ
อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดดีๆต่อดีๆเบาๆเออได้ระยะทางด้วย
อ่า เหมือนจะง่ายก็ไม่ง่ายนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าต้องหาให้เจอ
สองมือเลยหาเลยสองมือเลยเร็วเวลาไปแล้วเวลาไปแล้ว
เออ สามสิบวินาที
เวลาไปแล้วเร็ว โอ้ยเร็ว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 
เออ เออ
เร็วโอ้ย จะเข้าสู่สองนาทีแล้วมีเวลาแค่สามนาทีเท่านั้นเองมีเวลาแค่สามนาทีเท่านั้นเองเร็ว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 ด่วนเลยด่วนเลย
เร็ว เออ
เบาเบาเบา
ดูให้ดีอย่าวางผิดนะครับวางผิดนี่จบเลยนะฮะ หนึ่งนาทีสามสิบวิ
ด่วนเลยครับด่วนเลย
ครึ่งทางพอดีนะครับครึ่งทางครึ่งเวลาพอดี เร็ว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 สองมือเลยสองมือเลย เอา หยิบมาก่อนก็ได้หยิบมาก่อน
สามเลขสาม
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ไหนศูนย์เร็วเร็ว
เร็ว เอา
ศูนย์เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เลขสี่เลขสี่เลขสี่ อย่าอย่าเร็วอย่าเร็วเลขสี่เลขสี่เร็ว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  พลิกพลิกหาพลิกหา
สี่สี่แล้ว
นั่นนั่นนั่นเลขสี่เลขสี่
เร็ว
เลขสองเลขสองเลขสองเร็วเลขสองเร็ว
โอ้ยอีกสองตัวอีกสองตัว อีกสองตัวอีกสองตัว
เลขสองเลขสอง สองตัวสองตัวเนี่ยไอ้ศูนย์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 
อีกตัวอีกตัวโบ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  โบโบโบ
ศูนย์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 
เร็วเร็ว
เวลาหยุดครับโอ้ย แหม เอามาดูกันมาดูกันว่าถูกหรือเปล่านะครับ
โอ้
อ่ามาไล่ดูกันนะครับอ่า
ครับ
ให้เวลาไปสามนาทีนะครับการเรียงลำดับ
ครับ
ของโดมิโนที่ถูกต้องแล้ว
ทันหรือเปล่าครับ
ใช้เวลาไปทั้งหมดสองนาทีห้าสิบแปดวินาทีสู้เพื่อแม่สำเร็จครับ อ่านี่มาจากเชียงใหม่นะครับมาเพื่อรายการสู้เพื่อแม่เลยนะครับและในที่สุดก็สู้เพื่อแม่สำเร็จนะครับผม แล้วก็ของขวัญที่อยากได้คุณแม่ก็คือกล้องถ่ายรูปดิจิตอลนะครับรายการสู้เพื่อแม่และขนมทอดกรอบตราไก่ย่างก็มอบกล้องดิจิตอลให้เลยครับ คนเก่งแล้วครับคนนี้ไม่ธรรมดาลุงธงเห็นแววแล้วนะครับโอ้โหคทาดาวเนี่ย นี่เป็นคทาดาวแห่งความภูมิใจของน้องนีนไปคว้ามาเลยครับ
สู้เพื่อแม่สำเร็จแล้วค่ะ
แม่จะคอยยืนดูเราสู้ไม่ถอย